พาไปติดตามความคืบหน้าอีกหนึ่งข่าวที่เชื่อว่ายังคงอยู่ในความสนใจของทุกๆคนนะคะสำหรับคดีหวย
ครับ
สามสิบ ล้าน
ยังไม่จบ
ไม่จบไม่สิ้นค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันแรกที่มีการนัดสืบพยานในคดีที่ครูปรีชาเนี่ยฟ้องหมวดจรูญยักยอกทรัพย์
อืม ครับ
ซึ่งนายแผนยังจำนายแผนได้ไหม
อืม อืม
คราวที่แล้วเนี่ยไม่ไปแต่คราวนี้นายแผนมาด้วยและยังมีประจักษ์พยานคนอื่นที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยค่ะ
ครับ
นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือหมวดจรูญนะคะเดินทางมาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีแต่เช้าพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวรวมถึงทีมงานทนายความด้วยมีแฟนคลับเป็นผู้หญิงสองคนมาจากสมุทรปราการแล้วก็กรุงเทพไปให้กำลังใจด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนัดสืบพยานโจทก์ในคดีอาญาที่นายปรีชาเป็นโจทยื่นฟ้องหมวดจรูญข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรซึ่งคดีนี้นัดไต่สวนมูลฟ้องแล้วก็มีคำสั่งว่าคดีมีมูลก็เลยทำให้หมวดจรูญนั้นตกเป็นจำเลยและได้ยื่นหลักทรัพย์ สองแสน บาทประกันตัวออกมาสู้คดีค่ะ นายปรีชาพร้อมกับนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความส่วนตัวก็เดินทางมาถึงศาลด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มเลยนะคะขณะเดียวกันเจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขภูลเจ๊พัดนางสาวพัชริตาพัชริดาพรหมตาแล้วก็เจ๊บ้าบิ่นนางรัตนาพรสุภาทิพย์สามพยานปากสำคัญก็เดินทางมาร่วมให้กำลังใจแล้วก็ขึ้นสืบพยานฝ่ายโจทก์ด้วยกันทั้งสามคนเหมือนกัน ระหว่างที่ครูปรีชาเดินทางมาถึงศาลก็นี่แหละค่ะมีแฟนคลับมาจากเชียงรายมามอบพวงมาลัยดอกดาวเรืองให้กำลังใจนะคะ พอตกบ่ายหลังสืบพยานเสร็จทีมข่าวพบนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือว่านายแผนเดินออกมาจากศาลก็พยายามสอบถามรายละเอียดค่ะแต่ว่านายแผนเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลย ซึ่งถ้าใครจำชื่อนายแผนได้นะคะคนนี้แหละคือคนที่เคยออกมาเปิดเผยว่าได้ยินเสียงคนตะโกนในตลาดว่าเก็บลอตเตอรี่ได้พักหลังก็มีข่าวบอกว่ากลับคำให้การและจะไม่เป็นพยานอีก ทนายตั้มบอกว่าวันนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะที่เห็นนายแผนที่ศาลก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่ากับสิ่งที่นายแผนทำไปรอให้คดีเสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากันรวมถึงวันนี้ยังมีพยานที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย ทนายวรยุทธ์ก็บอกว่าวันนี้โจทก์ได้นำพยานเข้าไปสืบต่อศาลเนี่ยห้าปากด้วยกันก็มีแก๊งแม่ค้าลอตเตอรี่สามคนใช่ไหมคะเจ๊พัชเจ๊เกียวเจ๊บ้าบินและอีกหนึ่งคนเนี่ยจำชื่อไม่ได้รวมถึงในแผนนี่แหละรวมกันเป็นห้าคนซึ่งประจักษ์พยานทั้งหมดไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ค่ะเพราะอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลซึ่งศาลก็สั่งกำชับแล้วด้วยว่าไม่ควรจะนำออกมาเปิดเผยจนกว่าจะสืบพยานเสร็จและฟังคำพิพากษา
อืม ครับ
ครั้งต่อไปศาลนัดสืบพยานโจทก์ในวันที่สอง สามแล้วก็สิบเอ็ดเมษายนนะคะศาลกำชับแล้วด้วยว่าต้องนำพยานมานำสืบให้เสร็จสิ้นตามกำหนดนัดของศาล ฝ่ายครูปรีชาเองยังไม่ได้ขึ้นสืบพยานค่ะแต่ก็บอกว่าสบายใจที่ได้นำประจักษ์พยานและความจริงเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพราะว่าตัวเองเนี่ยรอวันนี้มานานแล้ว โดยการสืบพยานฝ่ายจำเลยจะมีหกนัดนะคะคือวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบเมษายนค่ะ
อืม แหม คดีนี้ยาวนานกันข้ามปีนะฮะครูปรีชาก็ยังคงถูกหวยเอา
อืม
ถูกหวยเอาอยู่อย่างนั้น
เออก่อนหน้านี้ร้านงวดล่าสุดก็ถูกอีกนะ
นะ นะครับ แต่ก็ต้องรอดูฮะ สุดท้ายเงิน สามสิบ ล้านนี่เป็นของใครสังคมก็คงจะอยากรู้แล้วล่ะนะฮะ
อืม